สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ วันนี้ก็วันที่ 1 พฤศจิกายนแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ตระเวนนะ ก็ยังไม่ได้ไปหลายที่เลยนะครับเนาะ ก็วนมาหาคุณยายก่อนนะครับ มาดูว่าฝันย้ำอะไรหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับ กับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบุญกฐินนะครับ ก็วันที่ 4 นี้แล้วนะครับเนาะ ก็บอกช่วงเวลาสั้นๆ นะครับ ยังไงก็โอนผ่านบัญชีวัดเท่านั้นนะครับนะ ก็และใครอยากดูดวงกับพี่นางนะครับเนาะ ก็รายได้จะไปทำโรงทานที่สนามหลวงนะครับ ก็ทัก ID ไลน์มานะครับเนาะ เผื่อท่านใดเล่นรายวันก็เข้ากลุ่ม ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนะ นะครับ ใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคุณยายฝันว่ายังไงนะครับ สวัสดีจ้าคุณแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกคนค่ะ
จ้า โอ้ ยังไงเนาะคุณแม่ แม่ หลังจากที่เมื่อวานเราลงคลิปไปกันแล้วเนาะ
ค่ะ
เมื่อวานคุณแม่ก็ฝัน แล้วเมื่อคืนล่ะ จ้ะ ฝันย้ำอะไรไหม เข้ามายังไงบ้าง
เมื่อคืนฝันย้ำว่าคนเดิน เดินในบ้าน ทางในบ้าน เห็นแต่เขาพูด เขาพูดว่า
เดิน หมายถึงอยู่ข้างในบ้านเหรอ
ไม่ได้อยู่ทางใน อยู่ทางนอกบ้าน แต่เขาเดินตามทาง เขาเดินตามทาง เขาพูดแซว เลย เขาพูดว่า 9954 เด้อ 954
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
แม่ก็สะดุ้ง ผู้หญิงกับผู้ชายพูดตอบกัน แต่ผู้หญิงเขาบอกผู้ชายน่ะ เขาว่าอย่าลืมเอา 954 เด้อ เขาว่าน่ะ เลยคุณยายก็ลุกสะดุ้งมา ว่า โอ้ เสียงใครพูด เสียงใครพูด มาแทงเลขบ่ เดินตามทางมาแทงบ่ ยายเยิมบ่ แม่ถาม เหมือนยายเยิมกับพวกยายทุ แม่ก็สะดุ้งลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา แม่ว่าจะลุกไปทางนอก โอ้ มืดอยู่ตัว นอนฝันตัว
อ๋อ
จ้า แม่คิดว่า
ก็คือว่าเสียงเขาพูดจนคุณแม่คิดว่ามีคนมาพูดอยู่ข้างนอกใช่ไหม
ค่ะ
ก็เลยสะดุ้งตื่น
สะดุ้งตื่น สะดุ้งตื่นมา เอา ใครมาพูดเลขเมื่อกี้ว่าจะออก โอ้ ยังมืดอยู่ จ้า คิดว่ากลางวันนะ
อ๋อ
ค่ะ
แต่ในฝันก็ไม่ได้เห็นใช่ไหม เพราะว่าเสียงมาจากนอกบ้าน
ไม่ได้เห็น จ้ะ ไม่เห็น ได้ยินแต่เสียง
อ๋อ
จ้ะ ได้ยินแต่เสียงเขาเดินพูด จ้ะ เขาพูดตะโกนบนทางเดินบนหัวนั้น พูดแรงมากจ้ะ
อ๋อ คือเขาพูดธรรมดาหรือว่าเสียงเขาตะโกน
เสียงเขาตะโกน ไม่ได้ตะโกน เขาพูดธรรมดา แต่เขาพูดเสียงดัง
อ๋อ แต่เสียงดัง
เสียงดัง จ้ะ บอกพวกผู้ชายน่ะ จ้ะ แล้วเขาก็เดินไป ไปบ้าน19อีกเลยเขาเดินไปทางนี้เลย แต่ยังไม่ถึงบ้านเนาะก็นอนฝันเนาะ เห็นเขาเดินไปทางนี้เลย จะไปทาง19เลยเขาเดินไปน่ะ จ้ะแต่
ในฝันนั้นผู้หญิงเขาพูดย้ำยังไงฮะ
เขาพูดย้ำว่าแต่954เด้อ954 854ไม่มาดอกเขาว่านะ
อ๋อ
จ้ะเขาพูดอย่างนั้นเขาพูดบอกผู้ชายนะ จ้ะ
แต่รอบนี้ยังไม่ได้เข้ามาบ้านคุณแม่ไม่เห็นเขา
ไม่เห็นเขาบ้านเห็นแต่เสียงเขาพูด จ้ะ
ใช่เสียงผู้หญิงคนเดิมไหม
เสียงผู้หญิงคนเคยบอกมายืนตรงหน้าศาลเจ้านะ
เหรอ
จ้ะเสียงนั้นเลย
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ที่ท่านที่พาขี่ช้างใช่ไหม
ค่ะเสียงนั้นแหละเสียงคนนั้นแหละจ้ะ
คนละคนเหรอ
ลุกขึ้นมาเสียงไม่ใช่คนพูดดอกเสียงพวก ท่านเคยบอกนะ
อ๋อ
จ้ะนางคิด จ้ะ
เสียงกังวานว่างั้นเถอะ
จ้ะเสียงไม่ใช่เหมือนเสียงคนนะ
ดัง อ๋อไม่เหมือนเสียงคน
ค่ะคิดไปว่าโอ้ไม่ใช่ดอกเสียงคนที่เคยบอกเลย จ้ะเลยนอนจ้ะ จ้ะ
ก็แค่นี้เนาะคุณแม่
แค่นี้เลยก็สะดุ้งตื่นแบบเห็นเหมือนเสียงเขาพูดดังนะ คิดว่าคนมาซื้อเลขนะ
อ๋อ
จ้ะ จ้ะเห็นเขาพูด ไปสะดุ้งมาก็ยังมืดอยู่ราวประมาณ ตี 4เลย
อ๋อ
จ้ะ จ้ะ
ก็ อ่ะก็ถือว่ามาย้ำฝันกันเนาะ
ค่ะ
สรุปก็ประมาณว่ามีเสียงจะว่าตะโกนก็ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอกจ้ะ
เพียงแต่เขาพูดเสียงดังเนาะ
ค่ะ
เหมือนมาย้ำว่าให้ซื้อตัวนี้
จ้ะ
ตัวที่ลงเมื่อวานเลยแหละเนาะ
ค่ะ จ้ะ
ก็ถือว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ แต่ว่าเขาก็เหมือนเดินไปทางบ้านเลขที่19แต่ก็งวดนี้ไม่ได้พูดถึง19ใช่ไหม
ไม่ได้พูด
แต่เหมือนกับว่าเหตุการณ์มันอยู่แต่ที่นั่นไปที่นั่นตลอด
จ้ะ ค่ะ
เนาะ
จ้ะ
อ๋อ
เขาพูดตัวเดียวนี่เลยค่ะ
ก็คือเลขฝันนี่ก็ไม่ค่อยมีหลายตัวเนาะคุณแม่
ค่ะ
ก็ถือว่าย้ำตัวนี้เลยนะครับ
จ้ะ
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่นะครับ ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับ ให้กับเพื่อน FC นะครับที่ร่วมบุญกฐินด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกับที่ไหนอย่างไรนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับงวดนี้นะครับเลขคุณยายนะครับเลขฝันถึง3ครั้ง แต่ปรากฏว่า ฝันแค่เลขนี้เท่านั้นและก็มาย้ำถือว่า2คืนติดนะคะรวมเมื่อคืนด้วยนี่ก็คือ มาบอกมาย้ำเลขนี้เนาะคุณแม่
ค่ะ
เรามาดูกันว่างวดนี้นะครับ ขอให้ไปรัฐบาลเนาะ
ค่ะ
ขออย่าไปออมสินเหมือนงวดที่แล้ว
ค่ะ
นะหรือท่านใดจะไปดักไว้ก็แล้วแต่นะครับ
ขอให้ไปรัฐบาล จ้ะ
เอาละครับวันนี้ขอขอบคุณคุณแม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะจ้ะ